เฮ้ยตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่าอยากกินตำบักฮุงพ่อแม่ฉันอยากกินเด้เจเจอยากกินมันเป็นยังไงเจเจ
อยากกินส้มตำเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
โอ้ยเนาะใครอยู่บ้านฉันไม่ต้นบักฮุงเฮ้ยนะจังบ่ยาก
เอ
เออแต่ใครอยู่ใครอยู่รอบนี้ต้นบักฮุงบ่ทรยศออกไปนอกฟังเลยบักฮุงดกดกนะเออ
อดกด้วย เออดกด้วยดกด้วยดกด้วย
เลิศเลิศเลิศ เลิศพ่อเพชรอยู่เฮ้ยต้นบักฮุงฉัน
เออ
เอาหน่อยหน่อยเนาะ
เอาหน่วยเล็กๆไม่ต้องเอาหน่วยใหญ่
เอาหน่อยหน่อยเอาเอาพ่อโคกนึงเนาะ
เออ
ใครอยู่เฮ้ย
หน่วยน้อยมันต่ำแซบเด้อหน่วยน้อยค่ะ
ให้ไหนไว้เดี๋ยวแหละ
ระวังยางด้วย นั่น
ได้เพื่อเพชร
เออ เออ
มีบักนาวความเฮ้ยบักนาว
เพื่อเพก
เสื้อบักนาวกระโดดดวกคุณอ่ะอุ้ย
เออ ต้นบักนาวก็อยู่ใกล้ๆนี้แหละ
แต่ว่ามันมีหมากลนอยู่เฮ้ยเอาหมากลนเอาหมากลน
เออ
อุ้ยหมากนาวลนหลายหลายแม่ หมากนาวลนหลายไปเอาหน่วยเดียวเนาะนี่พอดีพอดีคกหนึ่งไปไปตำพุงเลย
เออ โอเค ไป
เอาซับอยากกินหันซอยกระทำมาหากิน
ได้อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหา
ฉันน่ะเป็นคนมักตำบักฮุงเปิดร้านตำบักฮุงจะบ่เคยสับเองจักเทียฉันใส่แต่เหล้าสับเออเปิดร้านตำบักฮุงก็มีแต่เหล้าสับได้เรามืออาชีพด้วยคนนั้นในการสับฮุงพุ่น
เนื้อมีฝีมือเด้อ
เออ เส้นต้องสวย
เออ
เส้นต้องเรียงงามเฮ็ดจังไดก็ได้บ่ให้บักฮุงมันยุบเฮ็ดจังไดก็ได้สับยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรในมะละกอลูกนั้นนี่มันมีเทคนิคในการสับฮุงเลยเฮ้ย
professional แล้ว
เออ professional ได้สมัยก่อนเนาะบ่ได้มีเครื่องซวยสับเด้บ่ได้มีเครื่องแจ๊ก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 สมัยก่อนเนาะโอ้ยสมัยก่อนพากันลำบากอยากขินได้เฮ้ยเฮ็ดสุยางนะเจเจเนาะเอาซับไปอยากกินน่ะ
เออ เลย
อืม
ไม่มีปัญหา
เสร็จๆจบๆไปเลยจ้าให้มันสวงๆไปเลยจ้ามันว่าเจเจอยากแบบอยากมาเส้นบอ่ได้เลยจ้า
ใช
นี่มันเสร็จ
ขอแบบแซ่บ
มันแสบเลยอันนี้เฮ้ย มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่ให้เบิด
ๆ
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านอูกอืม
ป้า
อยากกินเผ็ดกับตำบักพริกมันแหลกๆแค่นั้น
เทคนิคความแซ่บ
อืมอยู่ยังอยู่สำนักอะตำบักหุ่งไม่ยังไรเลย
ปื๊ด
อืม แห้งพัดแห้งดีพัดแห้งเลิศ
เออ
อืม
ขอแบบจวดๆนะตัวเอาจวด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 
โอ้ย รับรองรับรองห้องหน้ามีสองห้องแบ่งกันแน่นอน
เออซิได้ซื่นปากไงบัดทีนี้
เออมาเคยเล่นกับกับตุยเฮ้ย
เออมะเขือเล่น
มาเคยเล่นสู่ชีวิตแห้งเปื่อยหมดละอืม
บ้านเขาเรียกมะเขือเทศ
มาเคยเล่น
เอาละ
มามาเคยเครือ
มะเขือเครือ เออ ปาด น้ำปลาแดก เออปลาแซ่บแท้ หอมแล้ว
บ่ต้องซิมมันมืออาชีพบักนาวหน่วยหนึ่งบักอันน่ะอันปลาปลาร้ากะเอา
เออ
มักเข้มกับใส่หลาย
เออ
มักเข้ม
มาเค็มกัน โอ้ย มาเค็ม
อืม
เทสองรอบแล้ว อุ้ย
สีบักฮูงามบ่อยู่บ่
เออแต่ว่ามาแต่ว่าก็เป็นตาแซบเด้เพราะว่าตำหูน้อยเนาะตำหูน้อยมันแซบเด้
เอาทรพีฉันไปใส่
พอดีครก เอ้า
ทรพี ทรพีเฮีย
หาทรพีไม่เจอ ทับพี
สัจนี่อันน่ะครัวหน่อยครัวใหญ่เด้อครัวหน่อยครัวในเด้อครัวนอกครัวในเด้อเด้อแต่สมัครสมัครที่ครัวในมันห่อนเปิดแอร์ให้กับเขา
เออ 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 ปาดยั่ว เออ <laughs> มันจะไม่ได้กินนะ เป็นไง
ลูกอีเป๊ะ ลูกไงเป๊ะ
ค่ะ ค่ะเพราะอย่างมังกรแล้วเป๊ะเบอร์อยู่แล้วเรื่องตำบักหูค่ะ
เปลี่ยนซื้อแม่เจ้าของแล้วว่าไม่ไงเป๊ะ
<laughs> ป๊าด เออปตาแซ่บ เออ เออ เลิศเลิศเลิศ ป๊าด อย่าชิมยั่ว อย่าชิมยั่วเขาอยากกิน
เลิศ เลิศลูกมันยี่เป๊ะไปกินตำหุง
ไป